สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วัน วันอย่างนี้พี่น้อง วันอาทิตย์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่น วิ่งลูดนะคะทุกท่าน แล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้อง ถ้ามักพี่น้องก็ค่อยสามารถตามได้ ถ้าพี่น้องบ่มักให้พี่น้องผ่านได้เลยนะคะ มาดูค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ สามสิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ว่าพี่น้องสิตามใจต่อบ่หรือว่าพี่น้องสิพักผ่อนนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ วันที่ สามสิบ ใจให้เด่น เจ็ด และ ศูนย์ หลุดมิดจัดพี่น้องบ่เข้า ซ้ำนะคะ ทุกคนมาเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนบางคือบางคนก็น่าสิได้ บางคนก็น่าสิหลุดเนาะพี่น้อง มาสองห้าสี่สองสองพี่น้องคะเบิ่งมาเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นต่อเนาะค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่หนึ่งจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่สามและสองนะคะ เอฟ ซี สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้อง มีเขามีหลุดทุกเมื่อ นะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบคู่ที่ใจจับให้พี่น้องสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ มาดูกันค่ะ สามนะคะทุกคน สามสอง สามห้า สามสี่ สามสอง สามหก นะคะ สองค่ะ เอฟ ซี ขา สองหนึ่ง สองห้า สองสี่ สองหก นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ อยู่ที่สามสอง สองสามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ มือนี้ใจมักเนาะค่ะพี่น้อง ใจมักสองหก หกสอง ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามใจนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะเด้อ ทีนี้แล้วค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือสี่คู่นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องถ้ามักก็ค่อยตามค่ะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งและหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ มาดูค่ะ ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกนะคะ เป็น สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสามนะคะทุกคน เอาสามหนึ่งหนึ่งสามบ่ได้จับให้พี่น้องสองหนึ่งเป็นของสองนะคะทุกคนเอาแล้วแอดมิน สามหนึ่งหนึ่งสามไม่ได้จับให้นะคะทุกคน ถ้ามักก็ค่อยตามค่ะสองค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกสองนะคะทุกคนค่ะ ไปไวกลัวพี่น้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับคู่สามห้าสามสี่สอง ห้าสองสี่ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามใจนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยพี่น้อง สถิติมีเขามีหลุดบางมือใจกระจับคู่เหล่าเขาบางมือใจกระจับคู่หลุดพี่น้องขาบ่ได้จับเขาเสมอได้พี่น้องแล้วก็บ่ได้จับหลุดเสมอนะคะ ทุกคนก็ ขึ้นอยู่กับดวงของแอดมินนำพี่น้องขาว่าดวงสิเป็นจังไดเนาะค่ะ พี่น้องขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขุทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ